สวัสดีค่ะ คนอ่าน In ทั้งหลายนะคะ ก็วันนี้ค่ะมินก็กลับมาถ่าย In แล้วค่ะ ก็ได้เจอกันแล้วนะ <laughs> ก็วันนี้ก็กำลังถ่ายชุดแรกนะคะ นี่ก็เป็นชุดแรกเลยบรรยากาศก็เหมือนอยู่กลางทะเลมากเลยค่ะ ก็แบบว่ามีต้นมะพร้าวอากาศดีค่ะ
แต่จริงๆแล้วอยู่ไหนคะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วอยู่คอกม้าค่ะ
คอกม้า
เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับม้าด้วยวันนี้มีพี่ม้าตัวโตมากเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเขาไม่รู้เขาจะดีดหรือเปล่าวันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ
โอเค
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้ หวังไว้แค่เนี้ยให้ได้พบเจ้าชาย พอมีเธอมามีเธอมาวนเวียน เธอยังเนียนๆยังเนียนๆกันไป ตามองกันไปมองกันมาทีไร จะทำยังไงเธอในใจสบาย วิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด ฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหด ฉันไม่โหด น้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้ พี่ดูดูแล้วก็ทางโอเค น้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่แกเรน้องก็คง say no นอนตอนกลางคืนมันก็ยังเซ็งเซ็งพอตอนกลางวันมันก็ยังซึมซึมใครจะมีใครที่จะให้คิดถึง ซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้วก็ครึมหัวใจ พอมีเธอมามีเธอมาวนเวียน เธอยังเนียนยังเนียนๆกันไป ตามองกันไปมันกันมาที่ไร จะทำยังไงเธอในใจ spark วิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด ฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหด ฉันไม่โหด น้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้ พี่ดูดู และท่าทางโอเค น้องยินดีถ้าพี่ไม่ลอแล พี่เกเรน้องก็คง say no
ค่ะวันนี้ก็ถ่ายแฟชั่นกับ In ก็รู้สึกก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้ร่วมงานกับ In สักพักแล้วนะ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิม แล้วก็ผลงานนี้ก็คิดว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ทีมงานทุกคนก็แบบว่าสนุกสนานมากเชียร์เหมือนเชียร์มวยเลยค่ะ <laughs> ก็รู้สึกสนุกค่ะ วันนี้ถ่ายแบบก็สนุกมากถึงอากาศจะแบบว่าอบอ้าวไปนิดนึง แต่ทุกคนก็แบบว่ามากันแบบเหมือน family มากขอบคุณมากค่ะ ก็ฝาก In เล่มนี้ด้วยนะคะ ก็มินก็ตั้งใจถ่ายเต็มที่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด ฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหด ฉันไม่โหดก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด ฟ้ามาโปรดยังโสด